และนี่คือ map ที่มีพลังสีม่วง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโกโจครับ map นี้เป็น map จูจูสึ Battlegrounds ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทำออกมาได้ดีมาก และท่าไม้ตายของโกโจเป็นท่าไม้ตายที่โคตรเท่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพลังโกโจใน map นี้จะเท่ขนาดไหน วันนี้เราอยู่ใน map ที่เรียกว่าเป็น map ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ map จูจูสึไคเซนที่มีคนเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่ถึง หนึ่งพัน คน แต่ใน map นี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีพลังอยู่แค่เออสองพลังเองนะครับ และก็พลังของซูคุนะเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเต็มออกมาด้วยนะฮะ รู้สึกว่าพลังเนี่ยจะมีแค่เอ่อพลังเดียวเองมั้งนะครับ ถ้านับว่าเล่นได้ฟรีมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือโกโจซาโตรุนั่นเองนี่เลย ซึ่งเป็นโกโจที่เท่มากๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโกโจในเอ่อเวอร์ชั่นไหนเป็นเวอร์ชั่นในชุดนี้หรือเปล่านะครับ หรือเป็นเออเวอร์ชั่นไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าโกโจในแบบนี้จะดีขนาดไหนอ่ะมาลองดู combo ธรรมดาก่อนนะครับ นี่เวลาต่อยก็จะเป็นมีพลังไสยเวทอยู่ที่มือด้วยนะฮะตรงนี้ ก็ถือว่าเท่มากนะครับตรงนี้แล้วก็ตอกส้นได้ มีแค่พลังเดียวแต่คนเล่น หกร้อย นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูกันว่ามีอะไรบ้างท่าแรกครับ เป็นไสยเวทย้อนกลับสีชาตินั่นเองครับผม สามารถที่จะกดค้างได้นะครับท่านี้ เฮ้ย เป็นระยะสั้นๆนะครับ ดูจากพื้นแล้ว เวลาใช้มันจะเอ่อไม่ได้ไกลมาก แต่พลังไสยเวทย้อนกลับนี้เออเราสามารถที่จะกระโดดใช้ได้นั่นเองครับอ่ะมาลองกระโดดใช้ดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เวลากระโดดใช้ก็ปุ๊บนี่เลยกลับหัวอืมโคตรเท่ รู้สึกว่ากระโดดใช้จะยิงได้ไกลกว่าเดิมด้วยนะครับตรงนี้อ่าโอเคนี่คือ skill ที่หนึ่งครับ ต่อไป skill ที่สองนะครับไสยเวทหมุนตามสีครามนั่นเอง สามารถกดค้างได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ เวลากดค้างก็จะนานขึ้นโคตรเท่ <laughs> อย่างเท่เลยอันนี้ และ skill ที่สองนี้ก็สามารถกระโดดใช้ได้เหมือนกับ skill ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับไสยเวทหมุนตามสีครามแบบกระโดดใช้จะเป็นยังไง นี่เลยกดค้างได้เหมือนกันครับ แล้วก็เล็งแล้วก็ปาไปแบบนี้อ่ะประมาณนี้แต่ว่าผมว่าผมชอบตอนไม่โดดมากกว่าว่าเท่กว่าอ่ะโอเคแล้วก็ skill ที่สามครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่า skill ระยะประชิดนั่นเองครับนี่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 ต่อยแล้วขึ้นไปอืม โคตรเท่ก็ต้องบอกว่าไอ้พลังของโกโจเนี่ยหลาย map Battlegrounds เนี่ยมีออกมาเยอะมากนะฮะคือก็ต้องทำให้มันไม่เหมือนแต่ละ map นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ทำเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะเท่เหมือนกันนะตรงนี้ คือหลาย map มันเออมันมันมีเยอะจริงพลังโกโจอะนะฮะ <laughs> ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแม่งเยอะจริง การจะทำพลังโกโจขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ต้องเออเขาเรียกว่าคิดแบบใหม่ขึ้นมาไม่งั้นซ้ำคนอื่นเขานะครับโอเค skill ที่สามเนี่ยก็ยังสามารถกระโดดใช้ได้เหมือนกันอีกนะครับก็จะเป็นอีก combo หนึ่งแบบนี้นี่ ต่อยต่อยต่อยรัวๆต่อยรัวๆแบบนี้นี่นี่ โอเคต่อไปเป็นเอ่อ skill ที่สี่แล้วครับ skill ที่สี่นี้ไม่มีโดดใช้แล้วนะจะเป็นระยะประชิดเลยนะนี่จับกระแทกพื้นแล้วลากแบบนี้แล้วเหวี่ยงออกไปแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะ combo เนี่ยเราไม่สามารถพุ่งไปต่อได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบบว่าเวลาปาไปแล้วเนี่ยก็ต้องไซส์นิดนึงแล้วพุ่งตามต่อแบบนี้น่าจะ combo เอาไป combo ต่อได้เลยอะไรประมาณนั้นเรื่อง combo ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะออกมาประมาณไหนพุ่งไปแบบนี้หรอแล้วก็หนึ่ง สอง สามนี่จับแบบนี้กระแทกสองทีแล้วไอ้นี่น่าจะ cooldown เสร็จพอดีพุ่ง dash ครับแล้วพุ่งไปแบบนี้หนึ่งสองสามอุ้ยจับไม่โดน <laughs> นี่เลยแล้วกัน นี่ ก็เท่เออผมก็ไม่รู้ combo นะแต่ว่าท่าแม่งเท่จริงอันนี้โอเคท่าไม้ตายเต็มแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวลองใช้ท่าไม้ตายดูสำหรับใน map นี้โกโจเมื่อใช้ท่าไม้ตายแล้วเป็นไงอืมโอ้ ใต้ฟ้าตัวละเอ้ยใต้ฟ้า <laughs> ใต้ฟ้าตัวล่าเลยวะ เอ่อมันพูดว่าอะไรผมก็ลืมเลยเนี่ย อ่าโอเคสำหรับท่าเอ่อมันจะมีอยู่แค่สามท่าเท่านั้นนะครับสอง สามนี่ยังใช้ไม่ได้ท่าที่หนึ่งเป็นนี่เลย สายเวทย้อนกลับสีชาติแบบเต็มสูบ โคตรแรงอันนี้ ซึ่งเวลาเราใช้ท่านี้เนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตท่าที่สี่ครับ Hollow Purple เนี่ยก็คือท่าสีม่วงมันก็จะ เออเขาเรียกว่ามีหลอดสีม่วงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเต็มไปด้วยนั่นเอง เออแล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นเอ่อกลางอาณาเขตนั่นเองครับกดตัว R กับเลขหนึ่งพร้อมกันก็จะกางอาณาเขตได้นั่นเองครับตอนนี้มัน cooldown อยู่เราก็ต้องรอ cooldown นิดนึงอ่ะประมาณนี้ต้องต้องเว้นระยะด้วยเหรอเอ่อนี่ไงกลางอาณาเขต ผมแดนไร้เขต อู้ โอเคอาณาเขตก็จะเอ่อรู้สึกว่าจะแตกต่างจากแบบอื่นนิดหน่อยนะ ก็ไม่แย่ครับไม่แย่ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับอาณาเขตแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็ท่าที่สี่แล้วครับเพราะสองกับสามเนี่ยเขาเขียนว่า unfinished นะฮะ น่าจะเป็นท่าที่ยังไม่เสร็จนั่นเองโอเคเก็บท่าไม้ตายได้แล้วมาลองใช้กันอีกทีหนึ่งอืมแต่การเปลี่ยนร่างนี่เท่มากเดี๋ยวมาลองดูกันครับอันนี้คือเออมันจะมีท่าสีม่วงที่เราใช้ได้คือท่าสี่แต่ว่าเราต้องเก็บหลอดก่อนนะครับโดยใช้นี่เลยสีชาติ เพราะเราสามารถใช้ได้แค่ท่าเดียวนะครับหรืออย่างหนึ่งเราสามารถกด G เพื่อสวิปไปใช้ท่าธรรมดาได้แต่ว่าท่าไม้ตายก็คือยังใช้อยู่นะ อ่ากด G ก็เพื่อสวิปกลับมาครับแบบนี้ได้นั่นเองอ่า นี่เลยโอเคทีนี้ท่าไม้ตายเต็มแล้ว นั่นก็คือสีม่วงนั่นเองครับแล้วเราก็สามารถใช้พ่วงสุญญตา แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เอ้ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โคตรเท่สายเวทย้อนกลับสีชาติสายเวทหมุนตามสีคลา พ่วงสุญญตา สีม่วง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่าโอ้ โคตรอลังการแล้วตัวเองปิวมาด้วยเลย อย่างแรงอันนี้เป็นท่าที่เอ่อเรียกได้ว่าทำให้โกโจเนี่ยเจ็บเหมือนกันนะครับตัวเองเนี่ยใช้เองเจ็บเอง <laughs> แต่อันนี้เป็นการปล่อยไปข้างหน้านะมันจะมีแบบระเบิดออกด้วยนะฮะอันนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะรุนแรงกว่าเดิมนะครับรุนแรงกว่าห้วงสุญญตาปกตินั่นเองนะครับผมอ่านี่คือท่าไม้ตายของโกโจซาโตรุใน map นี้นั่นเองเดี๋ยวผมขอเก็บท่าไม้ตายก่อนดิพอเวลาเก็บท่าไม้ตายคิดว่าน่าจะโอเคขึ้นนะครับอืมนี่ combo combo หนึ่งสองสามสี่แล้วนี่เลยอืมโอเคผมได้ท่าไม้ตายแล้วหมอเอาละหาคนก่อน เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเปล่า <laughs> โคตรเท่ หมอโอ้อยู่ตรงนี้กันเลยเหรอเอาอยู่ตรงนี้ก็กดใช้เลยดิรออะไร นี่เลย สีชาติแบบเต็มกำลัง โอ้โห โคตรโหดใจเย็นพี่มานี่ผมเล่นด้วยผมเล่นด้วยคนอะไรเห็นนะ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 อุ้ยใจเย็นพี่พี่อย่าอย่าอย่าทำหนูอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยบอกว่าอย่าไง <laughs> ฉันใช้ท่าอื่นได้เหมือนกันโอ้ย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 เฮ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหมันมารัวๆมารัวๆจะไม่ได้ใช้สีม่วงโหใช้สีม่วงยากมากเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม ใช้สีม่วงโคตรยากใช้สีม่วงโคตรยากเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่อย่าใจเย็นฉันจะได้แล้วเอ้า โอ้โหมันดูดมันดูดไม่หยุด <laughs> สีม่วงอุตส่าห์เต็มแล้วนี่ไง นี่คือสีม่วงได้ใช้ไหมเนี่ยไม่ได้ใช้มาโถเอ้ย โอเคท่าไม้ตายผมมาแล้ว เอาละอุ้ยแต่ว่าท่าไม้ตายมันก็ไม่ได้เชิงว่าโกงขนาดนั้นนะท่านผู้ชม เออมันก็ต้องใช้ให้โดนอยู่ดีนะไอ้ท่าสีชาติเนี่ยเอาเลยโอเคเฮ้ยใจเย็นโอ้โหเนี่ยดูดิมันขัดมันขัดได้ตลอดมันขัดได้ตลอด ใจเย็นพี่ พี่ไม่ให้ผมเล่นเลยอ่ะพี่ไม่ให้ผมเล่นเลย โอ้ยโอ้ยใจเย็นมาได้เลยนี่เจอท่านี้โดนไม่หยุดโดนไม่หยุด นี่ไงได้แล้วและนี่ก็คือสีม่วงไงเล่า <laughs> เอาละ ต้องเจอกันหน่อย เมื่อกี้รังแกฉันนัก ไงสีเวทหมุนตามสีคามสยเวทย้อนกลับสีชาติ รวมกันเป็น ห่วงสุญญตาโดนใครบ้างไม่โดนใครเลยมั้งเนี่ยนี่ มันช้ามากท่านผู้ชม ช้าอุ้ยโดนอยู่ โอ้ โอ้ โอ้รถไฟชนอีกมาโถย โอ้ก็ได้คิวอยู่นะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่กระเด็นลงมาโดนรถไฟชนตายอ่ะโอเควิเล่นมันมากแบบเสถียรลื่นไหลแบบลื่นแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยท่านผู้ชม frame rate คือแบบลื่นมากอันนี้ถือว่าทำเซิร์ฟออกมาได้ดีมากครับลองเข้ามาเล่นกันได้ครับเห็นบางคนบอกว่าเออพี่ไม่ทิ้งเซิร์ฟไว้ให้เลยผมทิ้งเซิร์ฟไว้ให้ทุก map นะครับ map ไหนผมเล่นจะทิ้งไว้ใต้คลิปตลอดลองลงไปใต้คลิปแล้วก็กดตามเข้ามาเล่นได้เลยครับแบบนี้ชื่อว่า Sorcerer Shadow นั่นเองครับผมหนุกดีหนุกดีโอเคอย่างวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม